เขียวครับ มีเขียวหัวนะครับ ก็เปลี่ยนทรงครับ0-1 เดี๋ยวก็เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรงครับ1-0รถช่วยขยับด้วยครับ3843นะครับทะเบียนรถนะครับช่วยขยับโอเคครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
เอาครับ กลับเข้าสู่เกมครับ
1-0
ตอนนี้นะครับเจ้าปอนนะครับเสื้อเขียวนะครับ จับคู่กับพิเทอรี่ครับแลกข้ามครับเจอพม่านะครับ
เอาฟาวครับ
แลกข้ามฟรีนะครับฝั่งนี้ชื่อพม่านุ้ยนะครับ พม่าเดินสายครับ พี่เทอรี่ครับอาสารับให้ครับ ฝั่งนู้นครับเสื้อเขียวก็เป็นเจ้าปอนครับเจ้าปอนเหลือน่าจะลงไม่อัดครับ
ผมก็ได้แต้มครับ 2-0
2-0ครับขึ้นนำ
ออกครับเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟออกครับลูกนี้
0-2
0-2ครับตามอยู่ครับพม่าเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เดี๋ยว
มาดูเหลี่ยมข้ามฟรีกันครับว่าเขาจะข้ามอะไรครับ
เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ
ฝั่งนู้นครับมีหัวมีเขียวครับแล้วก็ซันแบ็คครับพิเซรี่ครับ
2-0
เปิดหัวไม่ออกครับ เปิดไม่ออกครับ
เดี๋ยวได้แต้มแรก
เหงื่อยังไม่ออกหรือว่ายังไงครับ ดูกันยาวๆครับเหลี่ยมนี้
ต่อได้แต้มครับ
จีบกันนอกรอบนะครับ
3-0
3-0 พลิกเน็ตมาเปิดหัว โหลยเข้าไปต่ำนะครับโอ้โหยังปาดได้ครับ
เขียวครับเปลี่ยนส่ง
เอาไม่ทันครับสำหรับเจ้าปอน เป็นพม่าใส่รองเท้านะครับคู่นี้นะครับใส่รองเท้าทั้งของคนนะ
ตัวเบอร์ 7นะ ตัวเดียว 5 ตัวเดียวตัวเดียว6แล้วก็เป็นส่งครับ0-3
0-3ครับ เสิร์ฟไปแท็กไปหาปอนเปิดหัวโหลยขึ้นมาพิทลี่เขียว
นี่ครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ3-0
3-0ครับปอนโหลยหลังมาออกหลังครับ
ออกครับเปลี่ยนส่ง0-3
เอาครับแต้มแรกยังไม่มาครับสำหรับ ทีมงานพม่าเพื่อนบ้านเราครับเอ้าเจอรี่เปิด หันครับ ปาดหนีครับ
เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ3-0
3-0ครับปอนเสิร์ฟมาพิกเนสครับเปิดได้ครับ เอาพม่ามุ้ยทำไงเขียวเหมือนกันครับโอ้โหครับไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ0-3
โหลยขึ้นไปครับพี่เทอรี่เขียวมาครับติดเข่าเอาแล้วครับเล่นเองครับ ซันแบ็กก็มีครับเอายังติด พี่เทอรี่แก้ไขโอ้ไม่ได้ครับตรงนี้
เราส่งเสียครับได้แต้ม
เอาแล้วขยับแล้วครับ1แต้มนะครับสำหรับ น้องๆครับพม่าครับ
1-3
รู้แต่ชื่อตัวทำนะครับชื่อ น้องนุ้ยครับพม่านุ้ยครับปอนเปิดหัวโหลขึ้นมาหันหลังซันแบ็กครับเขี่ยครับออกครับ ล้อเตะซันแบ็กนะครับสำหรับพี่เทอรี่ครับไม่ได้เตะครับลูกนี้
ได้แต้ม ก็ได้แต้มครับ2-3
2-3ครับไล่เข้ามาครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง เอาเปลี่ยนส่งครับ3-2
3-2ครับเสิร์ฟไล่มาเปิดหัวก้มเปิดหัวเอา โดนเขียวแล้วครับลูกนี้โอ้โหหนักหน่วงครับ
เราเปลี่ยนส่งครับ2-3
เอาแล้วปอนยังได้อยู่โหลยขึ้นมาครับ ต้องแก้ไขพี่เทอรี่โอ้โห โหดมากครับสำหรับพี่เทอรี่
เปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ3-2
3-2ครับปอนโรยหลังมาเปิดหัว โอ้โหขางแล้วนานุ้ยโอ้โหจะเตะครึ่งรอบแล้ว
ได้แต้ม
ยกไม่ได้ครับ ฝั่งโน้นหนีออกไปครับเป็น 4-2
ได้แต้มครับ4-2
เสิร์ฟมาครับเปิดหัวไปลั่นไปง่ายครับยังยกได้อยู่ตามเขียวหยอดครับโอ้โหมีเหลี่ยมเหมือนกันครับ
ดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ2-4
2-4ครับ ตัดเข้าไป เอาต้องเขียวมาแล้วครับโอ้โหไม่ข้ามแล้วครับตรงนี้
ส่งเสียครับได้แต้ม
ไม่บอกเขาว่าเขารู้จักเปล่าเสื้อแดงอ่ะเขารู้จักคำว่าเสื้อแดงไหม
ชี้เนี่ยมันก็ดูตามมือชี้แหละ
เออ
ถือว่าได้แต้มครับ
เอาแล้วขยับเข้ามาครับ
3-4
3-4ครับ เสิร์ฟไปหาพี่เทอรี่เปิดหัว พิงซันแบ็คครับเอาไปไหนก็ต้องครึ่งรอบก็มีครับโอ้โหโหจริงๆครับล้ำหนักมากครับสำหรับพี่เทอรี่
ถือว่าเปลี่ยนส่ง 4-3
4-3ครับเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟปอนโรยหลังมาเปิดหัว เอาแล้วครับยกได้ห่างนิดนึงครับไม่เป็นไรเอาติดเกี่ยวแล้วครับ หันเตรียมซันแบ็คครับ ออกครับโอ้โห หันหลัง ต้องเตะครับพี่เทอรี่ครับไม่ได้ครับตามสูตรแกครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ 3-4
3-4ครับ เขียวเอาเดี่ยวได้ครับ ตีหัวโอ้โห จะหยอดไม่ข้ามครับตรงนี้
หัวครับเปลี่ยนส่ง
สาเกี่ยวได้ครับแต่หยอดไม่ข้ามครับ แต่เล่นเหลี่ยมครับลูกนี้
4-3
เปิดหัว โรยเข้าไปครับ เขียวครับ
ตัวนี้ครับเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
3-4
3-4ตัดเข้าไปครับพี่เตอรี่เปิดหัว เอาแล้ว โอ้โห รีบเข้าไปหน่อยครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง ต่อเป็นส่งครับ 4-3
4-3ครับยังอยู่ที่4ครับ เปิดหัว โหลยเข้าไปพม่านุ้ยตีหัวบ้างครับติดซ้ายปอน ยกมาวิทลี่เขียวอ้อไม่ออกครับ
ได้แต้ม ถือว่าได้แต้มครับ 5-3
5-3ครับ โรยหลังมาเปิดหัว ตีโอ้โหปาดเข้าหัวครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง เปลี่ยนส่งครับ
กลับมาฝ่ายพม่าเสิร์ฟครับ3-5เสิร์ฟไปไหนครับ โรยไปไฮเจอรี่ไม่ถึงหลังครับ บอล โอ้โหเกี่ยวรองเท้า โอ้ยังทันอยู่ครับสู้ครับลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับโอ้โห เอาครับไล่เข้ามาเหมือนกันครับ 4-5
ว่าได้แต้มครับ 4-5
โหลยหลังไปครับเอ้าแล้วครับ
ดี
ก็ดีครับโอ้ย
ตอนได้แต้มครับ
แล้วก็เกี่ยงกันรับนะครับฝั่งนู้นครับ เอาครับ
5 5
5-5ครับเท่ากันแล้วครับแต้ม โหลยหลังอีกครับพีเตอร์รี่เปิดหัว เอาหล้นมาเยอะครับเอาได้ไหมแต้มครับได้ไหม ตีหัวลงซ้ายเลยครับโอ้โหดูเหลี่ยมดีจริงๆครับ เอาแล้วครับ พลิกขึ้นนำแล้วครับตอนนี้
ผมว่าได้แต้มครับ
เอาแล้วครับพลิกขึ้นนำแล้วครับ6-5โรยหลังไปอีกแล้วครับพีเตอร์รี่กระโดดเปิดเข้าทันไหม เขียวติดเกี่ยว โอ้โหแหลกข้ามนะครับเหลี่ยมนี้
เปลี่ยนส่งครับ 5 6
5-6ครับปอน เอาเปิดหัวพุ่งไปหน่อยครับยังทันอยู่ โอ้โหครับเล่นท่าด้วยครับตรงนี้
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับพีเตอรี่ครับไม่ยากนะครับเอ้ยไม่ง่ายครับงานนี้ครับเจอวัยรุ่นพม่าครับ
เปลี่ยนส่งครับ 6 5
6-5อู้ตัดไปสวยมากครับแต่ปอนยังไม่หลงครับ ไล่เข้ามาอิตาลีเขียวแต่ยอด
ดีครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ
เอาใหม่ครับ เกมเสิร์ฟของปอน
5 6
5-6ครับ พม่านุ้ยเปิดหัวไม่ออกครับเล่นเอง ทันไม่ทันครับโอ้โห
ดีครับ
เปิดแล้วมองไม่เห็นลูกครับ เอาครับ ขึ้นมาเท่ากันครับ6-6ครับตอนนี้
ผมว่าได้แต้มครับ
เกมเสิร์ฟต่อเนื่องครับของปอน บางนาครับ
6 6
6-6 ตีมาที่พม่านุ้ยเปิดหัว ยกกลับหลัง ตีเอาติดหัวพิเทลี่เป่าลอยมาพิเทลี่เขียวเอาแล้วครับกลับมาขึ้นนำเหมือนเดิมครับ
โอเคครับเปลี่ยนส่ง ผมว่าได้แต้มครับ 7 6
7-6ครับ โรยหลังมาเปิดหัว เขียวแล้วครับโอ้โหติดเกี่ยวพิเทลี่ครับ พิเทลี่ทำไงเขียวคืนมาติดเกี่ยวเหมือนกันครับ ล้นไปครับโอ้โห เจ้าปอนไม่เล่นครับลูกนี้งงครับ
ก็เปลี่ยนส่งครับ 6
เอาครับหลงเหลี่ยมนิดนึงครับสำหรับปอน6-7ครับยังตามอยู่ครับวัยรุ่นพม่า
7
เสิร์ฟโดยไปครับเปิดหัว ปอนครับ โอ้โหลูกปาดครับ
ดีครับเปลี่ยน
ล้ำหนักครับ
ส่งครับ 7 6
7-6ครับเสิร์ฟมาที่เดิมเปิดหัว เอาอย่างไรห่างยกกับหลังครับแปรข้างไปปอน ครับ 1-2 วิทลี่เขียวเล่นทางเลยครับเอาแล้วครับ
เปลี่ยนดูครับได้แต้ม
หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ได้แต้มครับ
สำหรับพิทลี่กับปอนครับ
8 6
8-6ครับ ปั่นมาที่เหลือเปิดยากจริงๆครับ แก้ไข โอ้โหแก้ไขเอาจัง ติดซ้ายจะปอนโลยเข้ามาพิทลี่แตะหยอดโอ้โหลูกห่างครับลูกนี้
เสียครับ เปลี่ยนส่ง
โน่นยืนอยู่นู่น
เปลี่ยนส่งครับ
เอาเกมเสิร์ฟของพม่าครับ6-8เหลี่ยมนี้เสิร์ฟหมดครับแลกข้ามพิทลี่เปิดไปข้างหลังปอนโลยเข้ามาหันครึ่งโอ้โหตรงนี้ จะเรียกว่าท่าอะไรครับเตะตรงหัวเลยครับลูกนี้ ได้ใจนะครับแต้มนำครับสำหรับพี่เทอรี่ครับ เอาลูกหนักเข้าสู้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 8 6
8-6ครับปอน เสิร์ฟซี่มาครับเปิด เอาพม่านุ้ย ลูกทำโอ้โหติดเข่าพี่เทอรี่
ไม่เสียครับ ไม่เสียครับ
อ๋อกรรมการขานเสียนะครับลูกนี้
ก็เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
6 8
6-8ครับ โหลยหลังไปครับปอนไล่ยกมา โหลยเข้ามาวิทลี่เขียวโอ้โห
ส่งดีครับเปลี่ยนส่ง
เวท50กว่าครับลำยังหนักอยู่ครับเทอรี่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ 8 6
8-6ครับ โป่งหลังมาพม่าหน่วยเปิดหัวแหลมไปหน่อยครับเอายังทันอยู่ เปลี่ยนทางครับลูกนี้
ดีครับเปลี่ยนส่ง เราเปลี่ยนส่งครับ
ยังตามอยู่นะครับ6-8ครับแต้มยังไม่ขยับครับ เกมเสิร์ฟต้องคมกว่านี้ครับ ตีสายไปเลยครับปอนเหนียวครับ โหลยขึ้นมาพิเทอรี่แตะยอด
เปลี่ยนดีครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนทรงครับ8-6
8-6ครับเสิร์ฟมาครับเข้าหัวนุ้ย โรยเข้าไปพม่านุ้ยโอ้ย
บอลเสีย
เอาแล้วปาดเข้าตัวครับ
บอลเปลี่ยนทรงครับ6-8
6-8ครับ โอ้โหพลิกเน็ตไปครับดีครับเทอรี่เปิดได้อยู่แตะหยอด
บอลครับเปลี่ยนทรง
เขี่ยหนีครับลูกนี้
ต่อเปลี่ยนทรงครับ8-6
8-6ครับตีมาเปิดหัว โหลยซ้ายไปครับ โอ้โหเตะครึ่งรอบครับ ทันไหมพี่เทอรี่ตีหัวหยอดเอาเกี่ยวรองเท้าทันครับพม่านุ้ย ทำไมโอ้โหติดแง่งยังทันอยู่ครับตะปอนพี่เทอรี่แก้มาไม่ได้ครับลูกนี้
เสียครับเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงครับ
ต่อเปลี่ยนทรงครับ6-8
6-8ครับ ตัดไปครับหน้าขวาพี่เทอรี่ไม่ถนัดโอ้โหปอนยังทันอยู่พี่เทอรี่แก้ไขเอา ไล่ทันไหมโอ้ยแก้ไขครับลูกนี้ซันแบ็กเลย ไม่ได้ครับ เสียดายครับลูกนี้ เกมเปลี่ยนทรงนะครับ
8-6
8-6ครับ ปอนจี้มาครับพม่านุ้ยเปิดหัว โรยเข้าไปครับ โอ้โหลูกอะไรครับลูกเนี่ย นึกว่าจะเขียวครับลูกนี้ เตะส่งไปครับ
6-8
ยังอยู่ที่6-8ครับเกมเสิร์ฟน้องพม่า แหกเข้าไปเปิดหัวไปหลังแล้วก็โรยเข้ามา เขียวแตะหยอดไม่ข้ามครับพีเทอรี่ครับ
เสียได้
เอารับแต้มขยับแล้วครับ
บอลได้แต้มครับ7-8
7-8ครับ เอาข้ามโรยไปครับเปิดหัวครับเอา เขียวมาเปลี่ยนทางครับตรงนี้
เดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนส่ง ต่อเปลี่ยนส่งครับ8-7
8-7แล้วครับ เสิร์ฟหยอดโอ้พลิกเน็ตครับโอ้ยใส่นิดนึงครับ โอ้โหเสียแต้มครับลูกนี้
ทีมได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับลูกนี้
เราได้แต้มครับ9-6
9-7ครับ เสิร์ฟหยอดมาอีก
การเตะนะครับทำแต้มอยู่
เอาใหม่ครับฐานแต้มใหม่ครับ
9-7
9-7ครับ เสิร์ฟมาจี้เดิมเปิดหัวนุ้ย โรยขึ้นไปครับ เขียวไปหาพี่เทอรี่เกี่ยวรองเท้า ไม่เก็บครับตัวยกครับ หลงเหลี่ยมครับพม่าก็หลงเหลี่ยมบ้างครับ
เหลี่ยม
ลั่นหลังเท้ามาครับพี่เทอรี่ครับ
ถือว่าได้แต้มครับ 10-7
10-7ครับปอนจี้มาครับพม่านุ้ยเปิดหัวมาหลังครับ โรยเข้าไปไหม เขี่ยไปครับปอน
ได้แต้ม
ไม่เสียนะครับลูกนี้ครับเจ้าปอนครับขึ้นแท่นมาแล้วครับ
ก็ได้แต้มครับ นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เอาละครับขึ้นแท่นครับแต้มเดียวเกมครับ ฝั่งพี่เทอรี่ครับ
11-7
11-7ครับเสิร์ฟปั่นมาครับ พม่านุ้ยทำไงครับลูกนี้ โอ้โหปาดไม่ลงครับลูกนี้พี่เทอรี่ แตะหยอดเขียวเลยครับยังได้อยู่ครับต้องวิ่งครับไม่ทันครับลูกนี้ครับเกมไปครับโอ้โห
ถึงเวลาของ
เอาละครับพี่เทอรี่ครับเก็บชัยชนะไปครับ เอาชนะวัยรุ่นพม่าไปได้ครับ